วันนี้มัมพาคุณผู้ชมมาชมที่ดินเนื้อที่ 3 ไร่ 90 ตารางวานะคะ ที่ดินแปลงนี้หน้ากว้างมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมประมาณ 128 เมตรบวกลบนะคะ และสำหรับที่ดินแปลงนี้ปัจจุบันคือเจ้าของ ปลูกข้าวทำนานะคะ ได้ผลผลิตดีทุกปีเลยนะคะคุณผู้ชมคะสำหรับด้านท้ายแปลงที่ดินนะคะเขาก็จะมีเพื่อนบ้านที่มีทางเข้าเป็นถนนเข้าไป เขาจะเป็นสวนมะขามเทศนะคะ ส่วนแปลงที่ดินที่เราขายเนี่ยตอนนี้คือปลูกข้าวอย่างเดียวเลยนะคะ เป็นที่ทำการเกษตร แต่ว่าปัจจุบันเขามีไฟฟ้า มีน้ำประปาเข้าถึงแล้วนะคะ และติดถนนสาธารณประโยชน์หินคลุกอย่างดีเลยนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวแหม่มจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปชมด้านหน้าแปลงที่ดินกันนะคะตอนนี้นะคะ เราก็จะเดินจาก ท้ายแปลงที่ดิน ตรงนี้จะเป็นท้ายแปลงที่ดินนะคะเนี่ยค่ะ หัวมุมนี้นะคะคุณผู้ชมจะเป็นเสาไฟฟ้าต้นที่ 8 อันนี้คือแบบนับมาจากด้านหน้าแปลงที่ดินเรานับมาต้นที่ 8 เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเสาไฟฟ้าสำหรับด้านหน้าแปลงที่ดินแปลงนี้นะคะ มีทั้งหมด 8 ต้นหรือเปล่านะคะเริ่มเลยนะคะ นี่นะคะคุณผู้ชมจะเป็นแนวเขตของแปลงที่ดินด้านหลังสุดนะคะ ลักษณะที่ดินแปลงนี้จะเป็นกึ่งๆสี่เหลี่ยมคางหมูนะคะ เนี่ยค่ะเริ่มไปเลยนะคะ อันนี้แบบเดินจากท้ายแปลงที่ดินนะคะ แล้วก็จะเป็นถนนหินคลุกแบบนี้นะคะคุณผู้ชม มีน้ำประปานะคะ มีไฟฟ้านะคะ อันนี้จะเป็นเสาไฟฟ้าต้นที่1นะคะ แล้วเราก็ไปต้นที่2กันเลยค่ะ ด้านนี้นะคะก็จะเป็นที่นาที่ขายนะคะคุณผู้ชมคะ ตอนนี้แหม่มถ่ายคลิปประมาณ6โมงเย็นนะคะถ่ายคลิปประมาณ6โมงเย็นก็อาจจะมืดนะคะ แต่ว่ายังพอมองเห็นอยู่นะคะเนี่ยค่ะก็จะเป็นถนนหินคลุกแบบนี้นะคะ เรามาถึงเสาไฟฟ้าต้นที่2แล้วนะคะ นับจากท้ายแปลงนะคะ1 2นะคะ โอเคอ่ะ ต่อไปเลยค่ะ ต่อไปต้นที่3เลยนะคะ แล้วแนวรั้วของแปลงนี้เขาจะเป็นต้นสแกนะคะคุณผู้ชมอันนี้ใช้ทำฟืนเผาถ่านได้นะคะ พอที่บ้านแหม่มก็ <laughs> เอาไปเผาถ่านเยอะเหมือนกัน แต่ว่าเอาที่ของตัวเองนะคะ นี่นะคะคุณผู้ชมเมื่อสักครู่นี้เราเดินมา ที่เสาไฟ 1 2 3 ต้นแล้วนะคะ เสาไฟ3ต้นแล้วอ่ะเดี๋ยวเราเดินต่อไปนะคะคุณผู้ชม1 2 3 3ละ 3แล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นที่นารั้วต้นสแกนะคะ เมื่อสักครู่นี้แบบแจ้งคุณผู้ชมว่า เขาใช้เผาถ่านหรือว่าทำฟืนได้นะคะ 1 2 3 4อันนี้4ต้นนะคะคุณผู้ชม4ต้นเป็นเสาไฟฟ้าต้นที่4แล้ว แล้วก็ต้นที่5ต้นที่6ที่7โอเคแปลงนี้หน้ากว้างของแปลงนี้มีเสาไฟฟ้าทั้งหมดนะคะ7ต้นค่ะคุณผู้ชมหากคลิปไลฟ์สดที่แหม่มแจ้งไปว่ามี8เนี่ยเสาที่8นี่คืออยู่ด้านหน้าบ้านของคนอื่นนะคะของแปลงนี้จะมีแค่7ต้นเท่านั้นนะคะคุณผู้ชมขอแก้ไขข้อมูลจากไลฟ์สดที่เราได้แจ้งไปเมื่อสักครู่นี้นะคะอันนี้จะมีแค่7ต้น1 2เพราะว่าตอนแรกแบบนับไกลมองไม่เห็นนะคะ1 2นี่นะคะคุณผู้ชมด้านโน้นนะคะติดเพื่อนบ้าน1 2ความกว้างนะคะ2แล้วก็3 4 5 6 7สำหรับแปลงนี้จะมีทั้งหมด7ต้นนะคะเป็นเสาไฟฟ้าแล้วก็มีน้ำประปานะคะเข้าถึงบรรยากาศนี้ก็จะเป็นแบบเพื่อนบ้านแบบนี้เลยนะคะเป็นที่นานะคะแปลงนี้มีโอกาสน้ำท่วมนะคะคุณผู้ชมแต่เราถมสูงได้ค่ะ กรณีน้ำท่วมคือ อ่างเก็บน้ำชำรุดนะคะ ไม่ได้ท่วมทุกปีนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นปีที่น้ำแบบมาเยอะมากๆท่วมกันทั่วประเทศอะไรเงี้ยค่ะตรงนี้ก็มีโอกาสที่จะท่วมนะคะมันก็แจ้งคุณผู้ชมเอาไว้ก่อนนะคะแต่ว่าเขาไม่ได้ท่วมนานนะคะ เดี๋ยวเราจะออกไปข้างนอกกันนะคะคุณผู้ชมแบบจะให้คุณผู้ชมได้เห็นว่าอยู่ใกล้โรงเรียนใกล้วัดค่ะตอนนี้เราก็กำลังจะออกไปจากด้านหน้าแปลงที่ดินนี่นะคะคุณผู้ชมเสาไฟฟ้าต้นที่1นะคะเดี๋ยวเราออกจากแปลงที่ดินกันนะคะแล้วเดี๋ยวแบบจะให้คุณผู้ชมนะคะได้รับชมเลยนะคะว่าที่ดินแปลงนี้อยู่ไม่ไกลจากโรงเรียนนะคะ พี่นัทว่าห่างถนนคอนกรีตตรงนี้ประมาณ กี่เมตร50ไม่ถึงเนาะ เนี่ยตรงนี้เนาะ โอเค ประมาณ50เมตร ตรงนี้ นี่นะสิ้นสุดคอนกรีต แล้วคอนกรีตแปลงนี้ นะคะ เมื่อก่อนนี้เป็นที่นาหมดเลยเขาไม่ได้มาปลูกบ้านแถวนี้นะ นี่พากันมาปลูกบ้านเต็มเลยนะคะคุณผู้ชม อันนี้แบบรีวิวจากสถานการณ์ที่เป็นหมู่บ้านที่แบบคุ้นเคยนะคะ โซนนี้จะเป็นที่หลังโรงเรียน เป็นโซนหลังโรงเรียนบ้านอ้ออะไรอู้อันนี้เขายกซะสวยเลยสีส้มเนี่ยน้ำในอ้อนี่ไงตรงนี้ก็จะมีเหมือนกัน น้ำในอ้อ อันนี้เป็นหมู่บ้านนะคะเนี่ยเราจะห่างหมู่บ้านนิดหน่อย ห่างจากแบบความหนาแน่นนะคะก็คือเขาไปปลูกกันแถวแถวข้างนอกแล้วเดี๋ยวนี้เขาจะไปอยู่กันแบบนอกหมู่บ้านนะคะท้ายๆหมู่บ้านเนี่ยค่ะอันนี้ก็จะเป็นถนนคอนกรีตในหมู่บ้านแหม่มเคยขายที่ดินในหมู่บ้านไปแล้วนะคะ89ตารางวานะคะขายไม่แพงนะคะก็คือขายออกไปแล้วเรียบร้อยปีที่แล้วนะคะปีนี้เราก็มีที่นานะคะ 3 ไร่ 90 ตารางวา ก็คือแปลงเมื่อสักครู่นี้ที่พาคุณผู้ชมไปชมนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะถึงโรงเรียนแล้ว นี่เป็นถนนคอนกรีตในหมู่บ้านนะคะ นี่ด้านขวามือเนี้ย อันนี้เราทางออกไป
ทางนี้ก็คือชุมชนบ้านอ้อเหมือนกัน
ใช่ เป็นอ้อเขาเรียกว่าบ้านอ้อเหนือ ตรงนี้เขาเป็นบ้านอ้อเหนือของเราเนี่ยบ้านอ้อธรรมดาเนี่ยญาติกันหมด เนี่ย อันนี้เป็นญาติกันหมดเลย เดี๋ยวแถวแถวเนี้ยครึ่งหนึ่งแล้วมั้ง <laughs> โอ้ยนี่เขายังถมสูงเลย
แล้วทำไมเราถึงได้ไปอยู่ตรงนู้นนะครับ
ก็บ้านยายอยู่ทางโน้น หมายถึงคนละ อันนี้คนละแบบ
คุณตา
อันนี้ทางตาโน้นทางยายเขาก็แต่ก็อยู่หมู่บ้านใกล้กัน เนี่ยจะเป็นวัดบ้านอ้อย แล้วนี่ก็จะเป็นวัดเป็นโรงเรียนบ้านอ้อพลาย นี่ก็จะเป็นห้วยลำเชียงไกรนะคะคุณผู้ชม ห้วยลำเชียงไกรที่เขาจะลอยกระทงนะคะ ตรงนี้แข่งเรืออีโปงนะคะ นี่ค่ะเขาก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ ที่ดินแปลงนี้ห่างจากวัดบ้านอ้อเนี่ยเรานับจากตรงนี้ก็ประมาณสัก500 เมตร จริงๆก็อยู่ประมาณ 400-500 เมตรนั่นแหละนะคะคุณผู้ชมใกล้ๆกัน
คือบ้านที่เราขายไป
อันนี้จะเป็นบ้านที่เราเคยขายไปแล้วนะคะคุณผู้ชม
เปิดแล้ว เปิดแล้ว
เขาเปิดทำการแล้วนะคะ อันนี้ เคยขายไปแล้ว อันนี้ แล้วก็ ด้านนี้ก็จะเป็นวัดบ้านอ้อ เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมนะคะ ชมว่าจากวัดบ้านอ้อแล้วไปหนองกระสังเนี่ยไกลหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวตรงไปเลยนะคะคุณผู้ชม คลิปนี้แบบให้คุณผู้ชมได้ชมที่ดินแบบเร่งด่วน พาชมที่ดิน3 ไร่ 90 ตารางวา แล้วก็จะพาไปชมทางออก ซึ่งตอนนี้จะเป็นยามค่ำคืนแล้วนะคะ ประมาณ 6:10 น.นะคะ นี่จะเป็นชุมชนบ้านอ้อนะคะ แต่ว่าที่ดินแปลงที่เราขายเนี่ยเขาเรียกว่าบ้านอ้อเหนือ นี่เขามีอู่นะคะ มีศาลปูคงสาธุแล้วไม่ปิดปิด แล้วก็ถนนเส้นนี้คือถนนนม3023 ซึ่งถนนเส้นนี้เขาก็ทำใหม่ด้วยนะคะ เราถ่ายกลางคืนเนี่ยก็จะประมาณนี้ ฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจะมา ถ่ายเพิ่มนะ เดี๋ยวเราจะมาถ่ายเพิ่มก็จะต้องมาถ่ายช่วงเช้า จะดีกว่าถ้ากลางคืนเนี่ยจะเป็นแบบแป๊บเดียวเป็นแบบนี้ <laughs> มืดเร็ว คุณผู้ชมดูแถวแถวนี้นะคะ เนี่ยค่ะ แถวหมู่บ้านที่แบบอยู่นะ เนี่ยเขามาสร้างบ้านแบบยามเกษียณกันเยอะมาก เมื่อก่อนแถวนี้คือที่นานะคะคุณผู้ชม เนี่ยเมื่อก่อนแถวนี้คือที่นา แล้วเขามาทำซะสวยเลยเนี่ย มาอยู่แบบเป็น เหมือนครอบครัวใหญ่เนี่ยค่ะเขาทำคอนกรีตเข้าไปเลยนะคะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นที่นา แล้วเราก็จะเป็นทางเชื่อมระหว่างบ้านอ้อกับบ้านหนองกระสังเนี่ยจะอยู่ไม่ไกลกัน อันนี้คือถนน 3023 เมื่อก่อนเล็กกว่านี้ใช่ไหมคะพี่นัทจำได้ไหม แล้วเขาก็ขยายกว้างขึ้นนะคะ ถนนเส้นนี้เชื่อมต่อถนน 2068 ได้นะคะคุณผู้ชม ไปขามทะเลสอได้ไปด่านขุนทดได้นะคะ ตรงนี้จะห่างจากตัวเมืองประมาณ 20 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นนะคะเราสามารถเข้าไปในตัวเมืองโคราชใน 20 กว่ากิโลเมตรนี่นะคะเขาเขียนว่านครราชสีมา 23 กิโลโนนไทย 15 โล จากตรงนี้นะคะนครราชสีมา 23 โลโนนไทย 15 โลก็ หมู่บ้านของเราเนี่ยจะไปโนนไทยประมาณ 10 กว่ากิโลโดยประมาณนะคะ เนี่ยตอนนี้เราก็จะเข้าบ้านหนองกระสังแล้ว บ้านหนองกระสังเขาจะอยู่ติดกับถนนสุรนารายณ์ บ้านหนองกระสังเนี่ยเขาจะอยู่ติดถนนสุรนารายณ์เลยนะคะคุณผู้ชม แล้วก็เลยบ้านหนองกระสังก็จะเป็นบ้านอ้อเลยต่อไปเป็นบ้านพลายบ้านจานบ้านนานะคะคุณผู้ชมก็จะประมาณนี้แล้วก็ไปออกสามารถไปในเมืองได้ด้วยคือถนนเส้นนี้ออกไปในเมืองก็ได้นะคะ คือไปได้หลายเส้นทางอ่ะนี่นะคะคุณผู้ชมเราก็มาถึงถนนสุรนารายณ์แล้ววันนี้นะคะอาจจะค่ำสักหน่อยหนึ่งแต่ว่าก็ให้คุณผู้ชมได้เห็นบรรยากาศทุกช่วงเวลานะคะถ้าคุณผู้ชมนะคะรับชมคลิป NW Real Estate 78 นะคะคุณผู้ชมก็จะได้รับชมบรรยากาศเช้าสายบ่ายเย็นเลยก็คือเหมือนแบบไม่ใช่ว่าอุ๊ยถ่ายเฉพาะช่วงเช้าโอ้โหก็สะดวกสบายแต่ว่ากลางคืนเนี่ยจะเปลี่ยวหรือเปล่านะคะช่องของ NW Real Estate 78 เนี่ยจะถ่ายให้คุณผู้ชมได้เห็นหลายๆช่วงเวลาเลยนะคะเอาเป็นแบบของจริงไปเลยนะคะเนี่ยค่ะตรงนี้จะเป็นไฟแดงหนองกระสังนะคะพี่น่าจะไปโนนไทยหรือว่าพี่น่าจะไป CJ เราจะไปซื้อลาบอะไรไหมโนนไทยปะหรือว่าพี่น่าจะกินอะไรคะ
ดูกาแฟ
อ๋อพี่นัทเขาขายดอกไม้ด้วยจะเป็นวันพระ
ดูกันเลยไป
วันไหน พี่นัทอยากกินอะไร
ไปดูลาบกัน
พี่นัทเขาอยากกินลาบหมูโนนไทยนะคะคุณผู้ชม
ไม่จะ
หรือว่าพี่นัทจะซื้ออะไร
พี่ออกมาแค่ซื้อกาแฟ
แล้วพี่นัทจะกินข้าวเลยดิ
ที่บ้านค่ะ
อ๋อ
น้ำพริกหมูป่ะ
นี้แบบแถมให้คุณผู้ชมเลยนะคะว่าจะพาคุณผู้ชมนะคะไป CJ นะคะหนองกระสังด้วยก็คือถ้าเราออกมาจากหมู่บ้านอ้อนะคะเราจะมาถึงหนองกระสังแล้วถ้าเราจะไป CJ เราต้องมากลับรถตรงนี้นะคะคุณผู้ชมเราจะต้องมากลับรถตรงด้านนี้เลยเดี๋ยวเรายูเทิร์นรถกลับไปนะคะเรามากลับรถตรงเยื้องๆกับป้อมตำรวจหนองกระสังที่เขาขายเปลเยอะๆนี่นะคะคุณผู้ชมที่เขาขายเปลเยอะถ้าตรงต่อไปจะเป็นอำเภอโนนไทยนะคะตรงต่อไปจะเป็นอำเภอโนนไทยแต่ว่าเราจะไม่เข้าตัวอำเภอโนนไทยเพราะว่าเราจะไปซื้อของที่ CJ นะคะ CJ ก็จะเป็นร้านที่ขายอยู่ตรงหนองกระสังอ่ะอันนี้เรากลับรถมาตรงป้อมตำรวจหนองกระสังแล้ว นะคะเราก็ตรงไปเลยค่ะคุณผู้ชมโซนนี้คือหนองกระสังห่างจากบ้านอ้อที่เราขายที่ดินประมาณ3กิโลนะคะนี่เขาทำอาคารพาณิชย์หรือเปล่าขาย นี่เขาสร้างขายนะคะ ถ้าเราจะเข้าไปในตัวเมืองเราก็ใช้ถนนเส้นนี้เป็นถนนสุรนารายณ์ ถนนสุรนารายณ์เนี่ย จากหนองกระสังนะคะคุณผู้ชมไปถนนวงแหวนแค่5นาทีก็คือประมาณ5กิโลเท่านั้นเอง นี่นะคะเราจะเห็นป้ายสีเหลืองๆอันนั้นคือ CJ หนองกระสังนะคะด้านซ้ายมือเขาก็จะมีร้านค้านะคะมีร้านซ่อมเสื้อผ้า แล้วก็จะมีร้านขายปุ๋ยนะคะเยอะแยะมากก็จะเป็นชุมชนบ้านหนองกระสังตำบลด่านจากอำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมาด้านซ้ายมือก็จะเป็นเงินชัยโยนะคะ เงินชัยโยตรงนี้เป็น ศาลาเมื่อก่อนแบบก็มารอตรงนี้นะคะศาลารอรถที่จะไปในตัวเมือง นี่นะคะเขาก็จะมารอกันตรงนี้ตอนนี้เราติดไฟแดงหนองกระสังอยู่นะคะ คลิปนี้ให้คุณผู้ชมได้รับชมแบบยาวๆเลยนะคะว่าถ้าเรามาซื้อที่ดินแปลงนี้เวลาที่เราเดินทางมาทำธุระนะคะหรือเราจะเข้าตัวเมืองหรือเข้าตัวที่ใกล้ๆกับตัวเมืองนะคะจะประมาณไหนนะคะวันนี้หมก็ถ่ายคุณผู้ชมได้เห็นชัดเจนเลยว่าถ้าเรามาร้านค้าอันนี้คือด้านนี้จะเป็นศาลาที่รอรถประจำทางแต่หมู่บ้านอ้อของเรานะคะคุณผู้ชมมีรถสองแถวสีส้มนะคะ เข้าไปในเมืองด้วยค่ารถ10 บาทเท่านั้นนะคะค่ารถจากบ้านอ้อนะคะไปในตัวเมืองเนี่ยแค่10 บาทนะคะ นี่นะคะเดี๋ยวเราก็จะกลับรถอีกรอบนึงนะคะเราจะกลับรถอีกรอบนึง เพื่อที่จะไปร้าน CJ เพื่อที่จะไปร้าน CJ นะคะคุณผู้ชม แล้วเขาก็จะมีร้านวัสดุก่อสร้างดีๆวัสดุก่อสร้างตรงนี้นะคะ ถนนสุรนารายณ์ก็ใหญ่มากกว้างขวางมากๆเลยนี่เขามีร้านเขามีบ้านสไตล์มินิมอลนะคะแล้วเขาก็ทำร้านสไตล์มินิมอลด้วย เช่นเดียวกัน นี่นะคะคุณผู้ชมถึงบ้านหนองกระสังแล้ว นะคะตำบลด่านจากอำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมาเรากลับรถมานี่นะคะคุณผู้ชมห้วยลำเชียงไกรที่แบบแจ้งคุณผู้ชมนะคะว่าเวลาน้ำเยอะๆก็มีโอกาสจะท่วมที่ดินได้นะคะแล้วก็ CJ Mall ตรงนี้ถึงแล้วร้านด้านซ้ายมือจะเป็นร้านขายพวกแบบเครื่องครัวทุกอย่าง20 บาทเริ่มต้นนะคะโดยประมาณ เข้ามาที่ CJ Mall เลยแล้วก็เลยตรงไฟแดงเนี่ยเราจะเลี้ยวซ้ายเข้าไปบ้านอ้อนะคะเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปนะคะคุณผู้ชมแบบถึง CJ แล้วสนใจบ้านที่ดินนะคะหรือว่าที่ดินแปลงที่แนะนำเมื่อสักครู่นี้โทรหาแบบที่เบอร์ 0638412188 นะคะหรือว่าแอดไลน์ ID 0638412188 นะคะติดตามเพจ Facebook ของเราชื่อเพจว่าขายที่ดินและอสังหาทุกชนิดและช่อง YouTube นะคะชื่อช่องว่า NW Real Estate 78 นะคะขอบคุณค่ะ